ทำอะไรก็ธรรมเนี่ยมันโดนนะชื่อเนี่ยผมเห็นแล้วรู้สึกว่ามันใช่เลยอ่ะ
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเขาจะไปสร้างแรงบันดาลใจได้มากแค่ไหน แต่วันนั้นน่ะเขาสร้างแรงบันดาลใจให้เราแล้ว เขาเป็นความประทับใจของเราแล้วอะ
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับรายการซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นำเรื่องราวดีๆของผู้รับทุนมานำเสนอต่อท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับวันนี้จะคุยกันกับโครงการโครงการหนึ่งชื่อว่าทำอะไรก็ธรรมนะครับชื่อมันพ้องเสียงกันนะครับแต่ว่าทำหน้ากับทำหลังนี้ไม่เหมือนกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากหัวหน้างานฝ่ายสื่อสารงานธรรมนะครับจากหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญนะครับคุณศศวรรณจิรายุให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับสวัสดีครับคุณศศวรรณครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อมันเท่มากเลยทำอะไรก็ธรรม
ค่ะ
อธิบายที่มาที่ไปหน่อย
ที่มาที่ไปของชื่อรายการเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามาจากโควิดครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ตอนช่วงนั้นเนี่ยก็กิจกรรมทั้งหมดของหอจดหมายเหตุพุทธทาสก็ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะมีการเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการออนไลน์แล้วก็ไลฟ์แทน
ครับ
คราวนี้ก็ได้ปรึกษาครูบาอาจารย์ค่ะ คราวนี้ก็ได้เป็นพระอาจารย์ไพศาลค่ะ บอกว่าพระอาจารย์คะ คือเราน่าจะทำ
ไพศาลวิสาโลครับ
พระอาจารย์ไพศาลวิสาโลก็บอกเราน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
เพราะว่าฟังเทศน์ทั้งวันก็ไม่ไหว
อืม
เราจะต้องทำอะไรที่มันนอกเหนือจากฟังเทศน์บ้างค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าทำอะไรก็ทำไปเถอะ
อืม
<laughs> ก็เลยแบบ อืม จริงด้วย ก็ตอนนั้นทำไลฟ์ห้าวันค่ะ
ครับ
ห้าวันห้าสไตล์ ห้าสไตล์ ก็เลยนึกว่าเราน่าจะพัฒนาขึ้นมาเป็นรายการค่ะ
ครับ
ก็เลยมาเป็นรายการทำอะไรก็ธรรม
ไอ้ชื่อทำอะไรก็ธรรมเนี่ยคือทำอะไรก็ธรรมะเอาพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะ
คือมันมันมันโดนนะชื่อเนี่ย
<laughs>
คือผมเห็นแล้วรู้สึกว่ามันใช่เลย
ค่ะ
คือคือเราก็ทำอะไรก็ต้องมีสติใช่ไหมต้องยึดหลักความถูกต้องต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องทำในสิ่งที่ดีงามในสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงอย่างเงี้ยทำอะไรก็ทำนะครับก็เป็นโครงการที่ได้รับทุนเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อย
ค่ะ
หกสิบสาม นะครับ เป็นโครงการที่ทางหอจดหมายเหตุท่านพุทธทาสร่วมกับ
ค่ะ
ไลน์ ที วี
ค่ะ
นะครับ รายละเอียดนะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งว่าผลิตรายการเนี่ยจำนวนกี่ตอนเนื้อหาเป็นอะไรนะครับ ผมดูหลายตอนนะครับชอบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องให้คนทำเล่าเองดีกว่าครับ
วางแผนมาว่าเป็น สิบสอง ตอนค่ะ
ครับ
สิบสอง ตอน แต่ว่าแบ่งออกเป็น ยี่สิบสี่ คลิป มีทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวค่ะ
ครับ
ก็คือออกอากาศ เอ่อ ทาง ไลน์ ที วี ก็คือมีช่องชื่อรายการช่องทำอะไรก็ทำเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ออกอากาศทาง ไลน์ Today
อืม
ด้วยนะคะ จากนั้นก็ยังมีในแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่นใน YouTube ของหอจดหมายเหตุพุทธทาส
ครับ
ในเพจของหอจดหมายเหตุพุทธทาสนะคะ
อืม
แล้วก็ในเว็บไซต์ เดี๋ยวพอตอน เอ่อ อัปโหลดทั้งหมดครบ สิบสอง ตอนแล้วก็จะนำเผยแพร่ต่อไปทางช่องทางอื่นด้วยค่ะ
ครับแต่ว่าช่องทางหลักคือช่องทาง ไลน์ ที วี
ใช่ค่ะทางไลน์ที
นะครับ
วี ค่ะ
อยากจะให้เล่าให้ฟังเบื้องหลังการพูดคุยกับ ไลน์ ที วี นิดหนึ่ง เพราะ ไลน์ ที วี เนี่ย เอ๊ะ คนก็มองทั่วไปว่าน่าจะเน้นในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ที่มีคนรับชมจำนวนมาก วันดีคืนดี ไลน์ ที วี มาทำรายการเชิงธรรมะแบบเนี้ย พูดคุยอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะมาทำร่วมกัน
เอ่อก่อนที่จะมาทำรายการทำอะไรก็ทำค่ะ ได้ทำรายการร่วมกับ ไลน์ ที วี มาครั้งหนึ่งแล้วคือชื่อรายการทำไลฟ์
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นคลิปธรรมะสั้นๆ ตอนนั้น
เขาคิดเงินไหม
ไม่คิดเลย
อืม
ค่ะ เขาไม่คิดตังค์ใช่ค่ะ
นี่หัวใจอยู่ตรงนี้
ก็เพราะ
อ่ะ
เพราะทางไลน์ประเทศไทยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นไลน์ประเทศไทยก็บอกว่าจริงๆแล้วก็เขาก็อยากจะมีสื่อที่เป็นสื่อดีๆอยู่ในช่องทางแพลตฟอร์มของเขาด้วย
ครับ
พอวันที่ไปคุยเรื่องรายการทำอะไรก็ทำ
อืม
ทางไลน์ก็เห็นด้วย แล้วก็จริงๆแล้ววันที่มา present งานน่ะ ทางไลน์มา present ด้วยนะคะ
อยากให้ไลน์มีรายการที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมก็อยากจะชื่นชมนะฮะ
ค่ะ
ว่าไลน์ก็มีความตั้งใจที่จะต้องการทำรายการดีๆ สิบสอง ตอนเนี่ย ส่วนตัวคุณศศวรรณชอบตอนไหนที่สุดครับ เท่าที่ได้ออกอากาศไปแล้ว
จริงๆเราชอบทุกตอน เพราะ สิบสอง ตอนเนี่ยเป็น สิบสอง เคสที่ไม่เหมือนกันเลย
อืม อืม
แล้วก็ทางรายการเนี่ยเน้นว่าเวลาคนที่มีธรรมะเป็นการดำเนินชีวิตเหมือนไลฟ์สไตล์เงี้ยค่ะ
อืม
คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรอะค่ะ เขาจะมีความสุขอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยหรือว่าสำคัญหรือไม่สำคัญ แต่ว่าชีวิตเขาจะแบบ
ครับ
แฮปปี้มีความสุข
เอายกตัวอย่างสักตอนหนึ่ง
เอ่อ แอนชอบตอน ตอนแรกเลยค่ะ ชอบ ชอบคุณเอ็ม
ฮะ
คุณเอ็มเนี่ยเป็นมุสลิมอยู่ปัตตานี
ฮะ
ค่ะ แล้วก็มีสร้างทำศูนย์เรียนรู้มีบ้านดิน แต่ว่าคือเขาไม่ได้มองว่าเขาเป็น
ครับ
เอ่อพุทธหรือเป็นมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เจอชุมชนตรงตรงวันที่ลงไปไปถ่ายทำก็น่ารักมากทุกคนก็ประทับใจค่ะค่ะ
อืมครับ คือวิธีการนำเสนอฮะคือรายการไม่ได้บอกว่าอันนี้ธรรมะข้อนั้นข้อนี้นะไม่ใช่คือนำเสนอวิถีชีวิตที่
ไม่ค่ะ ใช่
เขาเรียกว่าสอนธรรมะโดยการให้เห็นแนวปฏิบัติหรือวิถีชีวิตแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยก็จะไปถอดบทเรียนเอาเองไปซึมซับเอาเอง
ใช่ค่ะ
นะครับทุกตอนก็จะเป็นคงคอนเซปต์แบบนี้ผมพูดแบบนี้เข้าใจถูกไหม
ถูกค่ะแต่ว่าเราก็จะมีเอ่อมีลายมือท่านอาจารย์เป็นเหมือนข้อคิดเล็กๆมาด้วย
อืม อ่าอ่าเข้าใจอ่าดึงอ่าดึงดึงดึงตอนท้าย
ใช่ค่ะ
ทีนี้เท่าที่ดูตัวอย่างอย่างที่บอกว่า สามสี่ ตอนที่ผ่านมารู้สึกว่าแต่ละตอนนี้มันโดน เอ๊ะอยากให้เล่าให้ฟังเบื้องหลังการทำงานว่าการคิด
อืม
ที่จะไปเอาเคสแต่ละเคสมาเนี่ยกว่าที่จะมาเป็นคนนั้นคนนี้ซึ่งเขาคิดว่าต้องเลือกมาทั้งสิบสองเคสเนี่ยเรามีเกณฑ์ยังไง
อันแรกเลยต้องดูว่าเขา มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำก่อน
ต้องสุขจริงๆนะ
มีความสุขมีความสุขค่ะแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือ เป็นประโยชน์กับชีวิตตนเองแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยค่ะอันเนี้ยเป็นแบบสองข้อแรกให้ที่เห็นเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่
อืม
ไม่ได้ทำเป็นช่วงๆอะค่ะเป็นชีวิตแบบนั้นจริงๆเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาจริงๆใช่ค่ะ
เป็นของจริง ไม่ใช่มาสร้างภาพเอาชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ไปดูก็คือต้องดูกันนานพอสมควร
โอ้นานค่ะ
และส่วนใหญ่ก็ข้อมูลของคนทำงานจริงๆคนเหล่านี้ที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ
ค่ะ
คนอื่นๆที่ดูอยู่เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเขาจะไปสร้างแรงบันดาลใจได้มากแค่ไหนแต่วันนั้นอ่ะเขาสร้างแรงบันดาลใจให้เราแล้วเขาเป็นความประทับใจของเราแล้วอ่ะ
อืม
ฉะนั้นเราเชื่อว่าขนาดเรายังประทับใจเขาอ่ะ
อ่า
มันจะต้องมีคนอื่นๆที่เขาสามารถรู้สึกได้แล้วก็ประทับใจในสิ่งที่เขาเป็นได้
อืม อืม อันนี้ตอบแบบถ่อมตัวนะ ตอบแบบถ่อมตัวผมก็เป็นคนดูนะผมก็รู้สึกเออมันใช่อ่ะชีวิตอ่ะบางทีเนี่ยมันมัน
<laughs>
มันง่ายๆอ่ะอะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าพอใจกับมันมีความสุขนะครับก็ไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหาอะไรมากมายเลย นะครับก็เป็น นี่แหละคือธรรมชาติจริงๆ นะครับก็แล้ว feedback เป็นยังไงครับเจ้าที่ออกไป
มีคนเขียนทั้ง inbox ทั้งอะไรมาบอกหลายคนเหมือนกันค่ะว่าแบบชอบตอนนั้นตอนนี้ประทับใจ
เอางี้ถ้าเล่าเนี่ยผมเห็นเท่าที่ผมติดตามดูคือ feedback
ค่ะ
ส่วน คือเกือบทั้งหมดเนี่ยเชิงบวกหมดเลย
ค่ะ
ไม่เห็น feedback เชิงลบเลย
ค่ะ
แล้วก็ในเชิงบวกนี่ก็น่า น่าภาคภูมิใจว่ามีจำนวนไม่น้อยใช่ไหมครับไม่ใช่ว่ารายการดีๆแล้วไม่มีคนดู
ค่ะ
เออแปลกไหมคุณศศวรรณรู้สึกแปลกไหมว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้คนสนใจธรรมะมากขึ้นแล้วก็ชอบดูอะไรแบบนี้มากขึ้นรู้สึกรู้สึกเหมือนผมไหมผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนรายการแบบนี้อาจจะขายยากนะ
รายการเมื่อสมัยก่อนเขาอาจจะแบบนึกถึงแค่พระพระยังแบบไม่สนุกไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเป็นยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยคำว่าธรรมะมันน่าจะเป็นเรื่องของความสุขและการให้กำลังใจเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมีแนวทางไปในทางที่ดีได้
อืม อืม ทีนี้เมื่อมาทำโครงการนี้เนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยขับเคลื่อน ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเผยแผ่ธรรมะ ในรูปของการใช้สื่อเนี่ยคือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับวันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
เทียบกับการทำกิจกรรมมาก่อนหน้าเมื่อเมื่อตอนต้นรายการเกริ่นไปนิดหนึ่งแล้วนะครับว่าเพราะว่ามันมีสถานการณ์โควิดถึงต้องมาใช้ช่องทางแบบนี้ ลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าการเผยแผ่ธรรมะ ในกิจกรรมเดิมที่ทำอยู่กับการ ต้องขับเคลื่อนผ่านสื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีความ เหมือนหรือแตกต่างหรือมันมีข้อดีข้อด้อยอะไรยังไงครับ
บางกิจกรรมเนี่ยมันจะต้องลงมือปฏิบัติ
อืม
อันนั้นเนี่ยอาจจะผ่านสื่อไม่ได้
ครับ
แต่ว่าในส่วนที่สามารถผ่านสื่อได้อะค่ะแอนว่าเป็นข้อดี แล้วก็
อืม
ยิ่งถ้าเป็นรายการอย่างรายการธรรมะเนี่ยคือมันมันไม่มี expire อะ
อืม
มันเก็บไว้ได้ มันดูเมื่อไหร่ก็ได้ มัน
อืม
search กลับมาดูกี่ทีกี่ทีก็ได้
อืม
แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะมันจะสร้าง สร้าง สร้างแรงกระเพื่อมสู่สังคมอะค่ะแม้ว่าอาจจะแบบไม่ใช่แบบโอ้โหปังไปเลยแต่ว่าในการที่มันดำรงอยู่แล้วคนกลับมาค้นพบในวันที่เขาต้องการเงี้ยค่ะแอนว่าตรงนี้มันเป็นมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ
อืม อืม ทำอะไรก็ทำเนี่ยถ้าจบโครงการนี้ไปแล้วสิบสองตอนเนี่ยสิ่งที่เป็น เป้าหมายหรือความหวังที่อยากจะเห็นคืออะไรครับ
เป้าหมายหรือความหวังที่อยากจะเห็นตอนที่จบ สิบสอง ตอนแล้วใช่ไหมคะแอนอยากจะชวนทั้ง
ครับ
สิบสอง คน สิบสอง เคสมาได้มาเจอกันแล้วสร้างวงเสวนา
อืม
มันต้องเป็นวงที่แบบมันเอาซูเปอร์ฮีโร่มาเจอกันนะคะ มันต้องสนุกมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คำว่าทำอะไรก็ทำหรือว่าจากจากสิ่งที่ได้เห็นจากรายการนี้ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะฝากว่าจริงๆแล้วทุกคนในชีวิตเนี่ยมันสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขได้ตั้งแต่เราตื่นถ้าเราจะต้องตื่นขึ้นมาทำงานหรือว่ามีชีวิตประจำวัน แบบนี้อย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ลองลองวางแผนชีวิตค่ะว่าจริงๆอ่ะมันก็ควรจะ มีความสงบเย็นและเป็นประโยชน์อะค่ะก็คือวันนี้เราได้ทำอะไรที่ตัวเรารู้สึกว่าสงบเย็นใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นไหมแค่นี้ชีวิตก็มีธรรมะแล้วค่ะ
อืม อืม ครับ อืมเมื่อกี้น่าสนใจมากเลยท่านผู้ชมก็คุณแอนบอกว่าจบ คือจบโปรเจกต์คือจริงๆมันไม่ได้จบหรอกโครงการ เผยแผ่ธรรมะมันก็ยังต้องไปรีรันออกในช่องทางต่างๆแต่ว่าเมื่อสิบสองตอนเนี่ยออกอากาศครบ
ค่ะ
อันเนี้ยกองทุนพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดเสวนาเลย
อ๋อค่ะ
เอาร่วมกันกับหอจดหมายเหตุท่านพุทธทาสนี่แหละนะครับแล้วก็เชิญ คนที่เป็น ตัวหลักนะครับก็คือเรื่องราวชีวิตของคนทั้งสิบสองคนที่มาอยู่ในรายการทำอะไรก็ธรรมสิบสองตอนเนี่ย
ค่ะ
มาเสวนากันอันนี้ผมประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้าเลยแล้วฝากเตือนด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะครับว่าจะไปจัดที่ที่สวนโมกที่สวนจตุจักร
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าคนที่ ในสิบสองท่านนั้นก็น่าจะเต็มใจอยู่นะครับไม่ต้องไปบอกว่าเขาเป็นต้นแบบ หรือเป็นตัวอย่างชีวิตที่ประสบความสำเร็จชีวิตที่ดีแต่อย่างน้อยให้เห็นว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมของมนุษย์เนี่ย มันเลือกที่จะดำเนินชีวิตได้ที่ ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ไม่เป็นภาระมากแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นจริงๆถ้าจะถอดบทเรียนจริงๆนะผมดูนะ คือแต่ละคนเนี่ยที่ออกเนี่ยคือมัชฌิมาปฏิปทามากเลย
อืม
คือเดินตามมรรคมีองค์แปดแต่ว่าใน
อืม
รายการเนี่ยไม่ได้สอนธรรมะแบบนี้ไงว่านี่ไงคือการเดินแบบมรรคมีองค์แปดมัชฌิมาปฏิปทาคือสอนแบบที่ไม่บอกตรงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายอันหนึ่งนะครับสุดท้ายจริงๆเลย นะครับเราก็ต้องทำงานตามข้อตกลงนะครับกับการให้ทุนกองทุนเองก็เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับมีกติกาที่จะต้องปฏิบัติ หอจดหมายเหตุก็เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์เป็นมูลนิธิทำงานกับกองทุนยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
นะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างได้ผู้รับทุนหลายท่านก็ ก็บางทีก็บางทีก็อาจจะบ่นๆหรือ
อื ม
บางทีก็อาจจะการสื่อสารอะไรจะไม่เข้าใจอยากให้คุณแอน พูดประสบการณ์ของของตัวเองนิดหนึ่งว่าที่ทำงานกับกองทุน
ในส่วนตัวคือไม่ไม่ยากค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ จริงๆเราเราถ้าที่กังวลเนี่ยก็กังวลว่าเราจะทำให้ ให้มันอ่าครบตาม ตามงวดหรือว่าตามงานที่มันจะต้องส่งไหมเอ่ออันว่าความที่ยากหรือความไม่ยากมันอาจจะแบบว่าถ้าเรามีที่ปรึกษาของจากของกองทุนคือทุกคนอันน่าจะมีที่ปรึกษาใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ
ก็ปรึกษาเขาบ่อยๆอะค่ะก็จะยิ่งไม่ยากใหญ่เลยค่ะ
กองทุนเปิดให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตลอดอยู่แล้วครับ
ค่ะจริงๆถามตลอดจะดีมากเลยค่ะ
นะครับสรุปแบบคุณแอนก็คือว่าถ้าทำอะไรก็ทำทำโครงการ
ค่ะ
ก็ทำเนี่ยก็คือทำทำให้ดูว่าตกลงไว้ยังไงนะครับงวดนี้ต้องส่งอะไรนะครับก็รับรองว่าทุกอย่างจะออกมาสำเร็จลุล่วงนะครับวันนี้ก็ได้สาระได้ประโยชน์มากนะครับเป็นประสบการณ์สำหรับท่านผู้ชมนะครับซึ่งอาจจะเป็นผู้รับทุนหรือไม่เป็นผู้รับทุนก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับได้เห็นหลักการในการดำเนินชีวิตแล้วก็แนะนำนะครับต้องไปติดตามดูนะครับรายการ
ค่ะ
โทรทัศน์แนวธรรมะแบบที่ไม่ได้สอนตรงๆเลยรายการทำอะไรก็ทำจากหอจดหมายเหตุท่านพุทธทาสอินทปัญโญวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณแอนศวรรณจิรายุครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในยามที่เหนื่อยล้าท้อแท้และสิ้นหวัง การสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างคุณค่าให้กับตัวเองถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเรื่องนี้มีเคล็ดลับอยู่หลายวิธีนะครับเราไปชมกัน
การเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นปัจจัยภายในที่สำคัญ ซึ่งก่อให้เกิดความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าปัจจัยภายนอก เพราะการเห็นคุณค่าในตัวเองจะทำให้บุคคลเกิดความมั่นใจ และมีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเอง ตัวอย่างเช่น คนพิการที่รู้สึกว่าตัวเองมีค่า สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้โดยการพึ่งพาตนเอง ที่เป็นเช่นนี้ เพราะคนพิการมองเห็นและมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง จึงทำให้เขาสามารถดำเนินชีวิตต่อไปอย่างปกติสุข และที่สำคัญยังสามารถสร้างสรรค์และทำประโยชน์ให้แก่ตนเอง ผู้อื่น และสังคมได้ ทั้งนี้การเห็นคุณค่าในตัวเองนับว่าเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานทางจิตใจของมนุษย์ ที่ทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณค่าและมีความสุข อีกทั้งยังเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพชีวิตของบุคคลนั้นว่าเป็นอย่างไร ซึ่งการเห็นคุณค่าในตนเองเป็นปัจจัยสำคัญของการเกิดพฤติกรรมที่ดีมีคุณค่า ซึ่งแต่ละบุคคลจะแสดงระดับการเห็นคุณค่าในตนเองที่แตกต่างกันออกไป เมื่อเราทราบถึงความสำคัญของการเห็นคุณค่าในตัวเองแล้ว เราจึงควรหาทางเสริมสร้างและพัฒนาตนเอง เพื่อให้เป็นผู้ที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะการเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นสิ่งที่เรียนรู้และพัฒนาให้เกิดขึ้น โดยผ่านกระบวนการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล สำหรับแนวทางในการเสริมสร้างและพัฒนาการเห็นคุณค่าในตัวเองมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง โดยการนึกถึงความสำเร็จของชีวิตในวันข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นจากความสามารถของตนเอง มองปัญหาและมองโลกในแง่ดี เลิกบ่นสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวเอง จดบันทึกสิ่งที่ดีหรือคำขวัญไว้กระตุ้นเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา สอง ใช้คำพูดชมเชยตัวเอง หรือให้สิ่งของที่มีความหมายและมีความสำคัญต่อตัวเองเป็นครั้งคราวบ้าง เมื่อได้ทำสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ ระลึกถึงงานที่ตนเองสามารถทำสำเร็จไปได้ด้วยดี ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง สาม บันทึกผลของความสำเร็จที่ได้รับ หรือสิ่งที่เคยทำได้ดี โดยบันทึกติดต่อกันเป็นเวลาหลายสัปดาห์ หรือหลายเดือน สี่ ยอมรับคำยกย่องชมเชยของผู้อื่นและแสดงความขอบคุณ ซึ่งจะช่วยสร้างความประทับใจและมองตนเองในทางบวก ห้า พฤติกรรมกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้บุคคลมีพฤติกรรมทางบวกในการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น หก รักษาความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยการลดความสนใจต่อสิ่งที่จะทำให้การเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำลง เช่น ไม่วิตกจริตมากเกินไปต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ของบุคคลอื่น แต่ตระหนักต่อการวิจารณ์หรือการตัดสินของบุคคลอื่นมากขึ้นว่าเป็นเพราะเหตุใดเขาจึงวิจารณ์ เจ็ด รับข้อเสนอแนะและข้อคิดเห็นจากบุคคลอื่น เพราะเป็นวิธีการรับข้อมูลที่มีผลให้บุคคลเกิดกำลังใจและสร้างความภาคภูมิใจได้ แปด พยายามสร้างความสำเร็จให้แก่ตัวเอง ด้วยการเพิ่มความมานะพยายามและลดความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงลง เก้า ตั้งเป้าหมายชีวิตที่สามารถทำได้จริง การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้บุคคลมีความพยายามที่จะไปสู่ความสำเร็จมากขึ้น ให้รางวัลตนเองเมื่อสามารถไปสู่จุดหมายนั้นได้ เพราะการให้รางวัลตนเองเป็นการให้ข้อมูลย้อนกลับในทางบวกต่อตนเอง ซึ่งจะทำให้เห็นคุณค่าในตนเองเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ควรพิจารณาจุดยืนของตัวเองว่าสิ่งที่สำคัญของชีวิตคืออะไร สิบ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ลดการเห็นคุณค่าในตนเอง เช่น ลดความคาดหวังต่อตนเองที่สูงเกินไป ไม่ใส่ใจต่อคำวิพากษ์วิจารณ์จากบุคคลอื่น ที่จะทำให้รู้สึกท้อแท้หรือหมดใจ สิบเอ็ด เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เนื่องจากไม่มีใครสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเปรียบเทียบกับผู้ที่สมบูรณ์กว่า ก็จะทำให้น้อยเนื้อต่ำใจ เกิดความรู้สึกไร้ค่า แต่หากเปรียบเทียบกับผู้ที่ด้อยกว่า ก็อาจทำให้เกิดความรู้สึกหลงตัวเอง ซึ่งจะทำให้เสียโอกาสในการพัฒนาตน สิบสอง คบกับคนที่มองโลกในแง่ดี หรือคนที่เห็นคุณค่าในตนเองสูง เพราะเพื่อนจะช่วยกระตุ้นให้บุคคลมีความมั่นใจและความมุ่งมั่นที่เพิ่มขึ้น ตรงกันข้าม หากคบคนที่มองโลกในแง่ร้าย ก็จะทำให้มองโลกในแง่ร้าย และในที่สุดก็อาจจะกลายเป็นคนที่สูญเสียความมั่นใจในตนเองได้ ความสามารถในการมองเห็นค่าและยอมรับตัวเองเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ แม้ว่าจะยากและต้องใช้เวลาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้ ถ้าพยายาม และเมื่อทำได้สำเร็จก็ถือว่าคุ้มค่า เพราะจะช่วยให้ชีวิตของเรามีความทุกข์น้อยลงและสุขง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นความดีที่ส่งผลถึงคนรอบข้างด้วย เนื่องจากเราทุกคนเป็นสิ่งแวดล้อมของกันและกัน คนที่มีความสุขก็จะส่งผลให้คนที่อยู่รอบข้างมีความสุขอารมณ์ดีไปด้วย ดังนั้นการเห็นคุณค่าในตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยพัฒนาให้เราไปสู่การเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ได้ในที่สุด
ชุมชนประชาธรรมแอนิเมชันซีรีส์คุณภาพผลิตขึ้นเพื่อประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่เป็นต้นกล้าของสังคมได้เข้าใจและเรียนรู้ถึงหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมและหลักความยุติธรรมอันเป็นรากฐานสำคัญของกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
โครงการจัดทำสื่อสร้างสรรค์เพื่อสื่อสารแนวคิดหลักนิติธรรม คุณธรรม และจริยธรรม ในศาสตร์พระราชาสู่เด็กและเยาวชนไทย ของขวัญจากศาสตร์พระราชา คุณค่ายุติธรรม สู่เด็กและเยาวชนไทย เป็นโครงการที่นำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ผ่านการประมวลองค์ความรู้ หลักนิติธรรม และคุณธรรมแห่งศาสตร์พระราชา มาจัดทำสื่อสร้างสรรค์ในรูปแบบที่เข้าใจและเข้าถึงได้ง่าย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ พร้อมทั้งเผยแพร่ไปยังเด็กและเยาวชน ประชาชนทั่วไป โดยสื่อสารผ่านแอนิเมชันชุด ชุมชนประชาธรรม ทั้งหมด เจ็ด ตอน ในช่องทางต่างๆ เช่น โครงการโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ การพัฒนาพฤตินิสัยเด็กและเยาวชน ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน หรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสร้างการรับรู้กฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม ศูนย์ยุติธรรมชุมชน สำนักงานยุติธรรมจังหวัด และสื่อสารบนสื่อออนไลน์ ของสำนักงานกิจการยุติธรรม และหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม โดยแต่ละตอนของซีรีส์ได้ปลูกฝังให้ผู้ชมได้รับรู้ถึงความสำคัญของกฎหมาย เพราะกฎหมายมีไว้เพื่อเป็นบรรทัดฐานในการรักษาสังคมให้อยู่กันได้อย่างสงบสุข ไม่ใช่เป็นเพียงบทลงโทษหรือระเบียบบังคับกับคนในสังคมเท่านั้น ท่านสามารถรับชมได้ทางช่องทาง YouTube Justice Channel และ Facebook Fanpage สำนักงานกิจการยุติธรรม
และทั้งหมดนี้คือรายการเล่าสื่อกันฟัง ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ทางช่อง พี เอส ไอ สาระดีช่อง เก้าสิบเก้า ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีโดยประมาณ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ผมธนกรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ลาไปก่อนสวัสดีครับ